คำอธิบายด่วน ลูกหมี รัศมี แจ้งความเอาผิดอดีตดารานางงามบอก ยืมเงิน สอง ล้าน ไม่คืนแถมจ่ายเช็คเด้ง ล่าสุด บุ๋ม ปนัดดา แจ้งไวหลังถูกโยงลั่น ไม่ใช่อีฉันนะคะ จากกรณีที่นางแบบสาว ลูกหมี รัศมี ตั้งโต๊ะแถลงข่าวปมถูกอดีตดาราสาว ซึ่งเป็นภรรยานักการเมืองชื่อดัง และมีดีกรีเป็นถึงนางงาม อักษรย่อปลา ยืมเงินกว่า สอง ล้าน แต่กลับไม่คืน แถมพอจ่ายเป็นเช็คกลับได้เป็นเช็คเด้ง ก่อนขาดการติดต่อไป โดยได้เข้าดำเนินคดีแจ้งความอดีตดาราสาวคนดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว โดยลูกหมีเปิดเผยอีกว่า อดีตดาราสาวคนนี้เป็นภรรยานักการเมืองชื่อดัง ด้วยภาพลักษณ์ของอดีตนักแสดงคนนี้ เป็นคนที่ยิ้มแย้มอัธยาศัยดี มีสามีเป็นนักการเมือง และอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ทำให้ดูมีความน่าเชื่อถือ จึงยอมให้ยืมเงินมาแล้วหลายครั้ง ครั้งละหลักแสนบาท แต่ก็ไม่เคยเกิดปัญหา เพราะได้รับเงินคืนทุกครั้ง แต่ครั้งล่าสุดอีกฝ่ายมาขอยืมเงินจำนวน สอง ล้านบาท และด้วยจำนวนเงินที่มาก จึงมีการทำสัญญาเงินกู้ พร้อมดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปี และกำหนดให้ชำระเงินในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม แต่เมื่อครบกำหนดเวลา อดีตนักแสดงคนนี้ได้นำเช็คเงินสดจำนวน สอง ล้านบาท มาให้ แต่เมื่อนำไปเช็คไปที่ธนาคารกลับไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ จึงทวงถามกลับไปยังอดีตนักแสดงคนดังกล่าว ก็ถูกบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด กระทั่ง สอง เดือนที่ผ่านมา ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ล่าสุด สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุ๋ม ปนัดดา ที่จู่ๆ ก็ถูกโยงเป็นอดีตดารา อักษรย่อปลา ในข่าวนี้ก็รีบออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวทันทีว่าไม่ใช่เธอแน่นอน และยืนยันว่าไม่เคย ไม่เคยสร้างงานในวงการบันเทิง เพราะวิ่งหาสปอนไม่เก่ง ที่ผ่านมาเลยรับจ้างและรับเงินอย่างเดียว เห็นเมนบอกนางงามบอก เอิมไม่ใช่อีฉันนะคะ ไม่เคยสร้างงานในวงการบันเทิง เพราะวิ่งหาสปอนไม่เก่ง ที่ผ่านมาเลยรับจ้างและรับเงินอย่างเดียวค่ะ และนางงามคนนั้นเป็นภรรยานักการเมืองด้วย ไม่ใช่อีฉันแน่นอนค่ะ เพราะคนนี้มีแต่ทะเลาะกับนักการเมืองแฮ่คุณจะมีอีฉันในทุกดราม่าไม่ได้ ปล่อยแม่ไปเถอะแม่แก่แล้ว ส่งกำลังใจให้น้องลูกหมีด้วยนะคะ Look mirror same ขณะที่ในคอมเมนต์ก็มีดาราคนดังและแฟนๆ มาให้กำลังใจทั้งบุ๋ม ปนัดดา และลูกหมีรัศมีกันเป็นจำนวนมาก อาทิ ห้าสิบห้า อะไรว่าดีก็บุ๋มหมดแม้ แม่รับจบทุกเรื่อง กระรนก็มาต้องให้พี่บุ๋มรับจบทุกข่าวก็ได้เออ วันๆ ในใจหลายๆ คนนึกถึงแต่แม่บุ๋ม หืมอ่านโพสต์คุณบุ๋มกุยเดาได้เลยพอบอก ภรรยานากามะ และอื่นๆ